ก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel อีกแล้วกลับมาอีกแล้วสำหรับช่วงเกมฟรีเกมดีที่หลายคนไม่ควรพลาดนะครับ คราวนี้เราอยู่กับ Epic Game Mystery เกมนี้คือเกม Limbo นะครับ เป็นเกมแนว Puzzle ทู ดี ปริศนามากมายรอทุกคนอยู่นะครับธีมภาพอาจจะเป็นขาวดำแต่เกมนี้เคยได้ใจใครหลายๆคนมากๆนะครับ เกมนี้อาจจะประมาณอายุ สิบเอ็ด ปีได้แล้วล่ะนะครับ แต่ความที่เป็นแนว ทู ดี นะครับ แล้วก็เป็นเกมแนวอินดี้ด้วยนะครับ หลายคนอาจจะชอบ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันสำหรับใครที่ชอบเกมปริศนาแบบนี้นะครับ ก็ลุยเลยนะครับ โหลดที่ Epic Game Store นะครับ จากนั้นก็ กด Get เข้าไปนะครับ รับฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไม่หายด้วยนะ ก็วิธีการกดรับเกมก็ง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยก็กดติ๊กไปนะครับ Place Order นะครับ ก็เกมจะเด้งเข้าไปอยู่ในคลังของ Epic Game Store ได้เลยนะครับเนี่ยฟรีแบบนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาด รับได้ถึงวันที่ห้าเอ่อมิถุนายนนะครับ หรือว่าเดือนหน้านั่นเองนะครับ ปี หกแปด นั่นแหละนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย